สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงวันนี้วิถีไทยกับพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ต้น อะไรดูซินี่ บางคนก็บอกว่ารู้แล้ววิถีไทย อันนี้แหละ คือต้นไม้มงคล และก็เป็นสมุนไพรด้วยนะ <laughs> เป็นสมุนไพรด้วยดอกสีแดงๆนี่น่ารักน่ารักเป็นตะแพงนะ เบิ่งนู้นนี่ดอกของเรานี่โอ้ ไป เป็นกลีบ5กลีบนะ แล้วก็จะบานมาเรื่อยๆจะบานออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีเพิ่มสมาชิกของต้นก็คือใบนี่ข้างล่างก็ยังมีนะข้างล่างก็ยังมีนี่ เห็นบอกคักขนาดครับ เป็นไม้มงคลเพราะว่าชื่อหนุมานนี่ หนุมานประสานกายแล้ว คนโบราณเพิ่นก็ยังบอกว่าอันนี้เนี่ย ก็ยังเป็นสมุนไพรด้วยนะ มาที่ต้นใหญ่เติบได้ดิท่านผู้ชมเอ้ยแต่ว่าวิถีไทยไม่รู้นะว่าเขาเอาไป ทำอะไรกันบ้างนะไปทำแบบไปเป็นสมุนไพร ชนิดไหนนะชนิดไหน บางคนก็บอกว่าเอาไปรักษาแผลนะเอาไปสมานแผลอะไรต่างๆล่ะเดี๋ยววิถีไทยจะไปเชิดเบิ่งในเน็ตเนาะ แล้วก็สิเอามาพิมพ์ให้เบิ่งว่า หนุมานประสานกายนี่ใช้ทำอะไรได้บ้างนะบางคนก็บอกว่า เอาไปปลูกไว้หน้าบ้านนี่ก็สิเป็นมงคลแล้วก็กันพวกสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะ บางเว็บไซต์ก็บอกว่าในเรื่องของ ความลี้ลับต่างๆนี่ก็สิป้องกันได้นะป้องกันได้ ไม่ให้เกิดอันตรายแก่คนที่อยู่ในบริเวณครอบครัวนั้นๆนะ เห็นบอก คำของโบราณแน่เฮากะเชื่อไว้แน่นะ ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็ไม่ลบหลู่นะหนุมานประสานกายเป็นชื่อที่เป็นมงคลอยู่แล้วเนาะ ตอนเที่ยงเที่ยงวันนี้วิถีไทยก็เลยเอามารีวิว เป็นพระเอกของเรื่อง ใครที่ยังไม่มีนะ ไปหามาปลูกไว้จากกระถางน้อยๆนะกระถางน้อยๆบ่ต้องใหญ่นะเพื่อเป็นมงคลแก่เจ้าของบ้านเจ้าของเรือน โดยเฉพาะต้นไม้มงคลนี่เวลาที่ออกดอกออกใบผลิดอกออกใบนี่ โบราณเพิ่นว่า เจ้าของบ้านก็สิเป็นมงคลมีคนนิยมชมชอบนะ <laughs> แม่นบ่แม่นกะเป็นคำของโบราณเพิ่นว่าไว้นะ ต้นหนุมานประสานกาย บางคนก็ไม่รู้จัก วิถีไทย อันนี้คือต้นอะไรเหรอ เพิ่นว่าอยู่ข้างรั้วเนี่ยมี แต่ว่าลืมชื่อ ลืมชื่อ เพิ่นว่า <laughs> แต่ทว่า เอ้า อันนี้วิถีไทยมันไม่ใช่ต้นหนุมานประสานกายนะ มันคือต้น ก็ว่ากันไป มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะ ว่าเขามีชื่อว่าอะไร แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่หนุมานประสานกาย วิถีไทยก็ขออภัยหลายๆ เด้อ ถ้าหากว่าเว้าชื่อของต้นไม้มงคลอันนี้ผิดไปเนาะ เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ สำหรับเที่ยงนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม